ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกับข้าวแลงเฮา ปิ้งปลากระสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จนได้ เอาผ้าโตกออกพี่น้องเอ้ยผ้าโตกน้อยพอเนาะบ่เบิด บ่เบิดกับข้าวพี่น้องเอ้ยซื้อผ้าโตกมาน้อยพอ กับข้าวเฮาก็มีอ่าข้าวต้มตัดพี่น้องเอ้ยปิ้งปลา ก็ต้มปอดเนาะต้มปอดหมูเนาะ แล้วก็ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งแจ่วหมักพริกพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่ต้มเนื้อเนาะเนี่ย อ่า กับข้าวแลงเฮาอาหารแลงเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกินข้าวแลง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจรChanel เนาะอ่ามื้อนี้ก็เข้าครัวพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดแนวกินแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ได้เฮือนครัวใหม่ก็ยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะมื้อนี้ก็ อ่า มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยกำลังย่างปลาไว้ให้น้องมิวกี้เนาะอ่ากับข้าวเฮาก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้ อ่ามีผัดผักบุ้งแล้วก็อ่าต้ม อ่าปอดปอดงัวหรือปอดหมูเนาะอ่าป้าเพิ่นเอามาให้แม่น้องพลอยสายเพิ่นเอามาให้แม่พี่น้องเลย อ่า ปิ้งปลายามแลงพี่น้องเลย เรือนครัวเฮาก็อ่า แล้วสมบูรณ์เลยเนาะ สิพาพากินข้าวแลงพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้กำลังย่างปลามาให้น้องมิวกี้พ่อแม่พี่น้องน้องมิวกี้เพิ่นอยากกินปิ้งปลาเนาะ พอดีเมื่อนี้แม่น้องไปใส่กับแม่น้องมิวกี้เพิ่นพากันไปตลาดเก้งกอกพี่น้องเลย ไปซื้อปลา ปลาตลาดเก้งกอกเนาะ หากระย่ายออกมาเฮ็ดกินบ่กี่มื้อพ่อแม่พี่น้องเลย เป็นครัวก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะ เครื่องครัวเขาก็ ยังมีบ่ครบปานใดพี่น้องเอ้ย หม้อก็ละใบสองใบเนาะ อันนี้มีหม้อสองใบพี่น้องเอ้ยกับหม้อน้อยใบหนึ่ง มีเงินจังทยอยซื้อเข้ามาใหม่เนาะ กินข้าวก็นั่งกินข้าวสาดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรายังบ่ทันมีโต๊ะเนาะ มีโต๊ะนั่งกินข้าวนะคือสิดี มีโต๊ะมีเตียง นี่กับข้าวเฮาก็ นี่สิเป็นต้มปอดแม่น้องไผใส่มาให้น้องมิวกี้เพิ่น นี่สิเป็นกับข้าวที่เฮาเฮ็ดเนาะนี่สิเป็นแจ่วบักพริก อันนี้สิเป็นอ่า ต้มเนื้อพี่น้อง อันนี้สิเป็น ผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง ผัดผักบุ้งใส่ไข่เนาะ บ่มีหมูที่แรกว่าสิผัดใส่หมูเขาแหละ แต่หมูซัพพอร์ตเพิ่นปิ้งเบิดแหละก็เลย ผัดใส่ไข่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทาซัพพอร์ตกับน้องมิวกี้ก่อนกำลังอาบน้ำให้น้องมิวกี้เพิ่นจังสิมากินข้าวแลง กับข้าวก็มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยมีอยู่ สามสี่ อย่างเนาะ ปูสาดนั่งกินนะนี่เลยพี่น้องเอ้ยนั่งกินคาพื้นเลยกินแบบลูกทุ่งเนาะ โอ้ สหายสองโตเขาก็เข้ามาเลย อ่าทางนี้สิเป็นข้าวต้มตัดพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มตัดแม่น้องพี่เจเพิ่นเอามาให้วัง วังแรงนี่เนาะ นี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มห่อข้าวต้มมาแล้วเฮ็ดข้าวต้มตัดแบ่งมาให้ นี่เนาะข้าวต้มตัด ตัวนี้แหละน้องมิวกี้เพิ่นมากิน เอาถาปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย จากมือเพิ่นว่าจังสิออกหน้าไปใส่เบ็ด ปลามาให้น้องมิวกี้เพิ่นน้องมิวกี้มันมักกินปลาพี่น้องเอ้ย มักกินปิ้งปลา อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังพี่น้องคล้ายๆปลาข่อแต่บ่แม่นปลาข่อเด้อ โตลายๆ นี่คือตัวนี้ปลาข่อเนาะแต่ตัวนี้บ่แม่น อันนี้โตลายๆหัวแหลมๆนี่ จักปลาหยัง บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นปลาหยัง ไก่ก็เชอะเชอะ โอ้ไก่ก็บ่ว่าแต่เปิดประตูเข้ามาโลดเชอะ แล้วล่ะบ่ นี่กำลังอาบน้ำให้น้องมิวกี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวทาน้องมิวกี้ครับ แม่เพิ่นมากินกันเนาะ ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกับข้าวแลงเฮา ปิ้งปลากระสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จนได้ เอาผ้าโตกออกพี่น้องเอ้ยผ้าโตกน้อยพอเนาะบ่เบิด บ่เบิดกับข้าวพี่น้องเอ้ยซื้อผ้าโตกมาน้อยพอ กับข้าวเฮาก็มีอ่าข้าวต้มตัดพี่น้องเอ้ยปิ้งปลา ก็ต้มปอดเนาะต้มปอดหมูเนาะ แล้วก็ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งแจ่วหมักพริกพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่ต้มเนื้อเนาะเนี่ย อ่า กับข้าวแลงเฮาอาหารแลงเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกินข้าวแลง โอ้สองตัวนั่นก็นอนเฝ้าอยู่ แหม ยับมายับมาเด้อ ออกแม่เมื่อ รอถ่ากินเนาะ ตอนนี้น้องมิวกี้กับแม่เพิ่นก็มาเลยเนาะเอ
กินยาหวานหวาน ขน้มกันเลยยังเลิกเป็น
ยลาอาบน้ำมาแล้วลูกโอ้ข้าวยังมาทันกินกินขนมล่ะ
บ่กินแล้วเขาแบบนี้
เออใครดอกเห็น
กินน้ำก่อนหิวน้ำเด้
เห็นข้าวต้มตัดแล้วกินข้าวต้มตัดนี่แทนข้าว มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
เนื้อปลามันจะออกเนาะ
เนี่ยมันอยากอันนั้นนะ
มันทั่วแล้วก็คายแต่เช้า
มาพี่น้องมา
โอ้มันจะโตมินมันละปลา
อ่านคายเลย
อ้าวกินยังลูกพี่จ้าปลาลุงผู้ไม่กี้ผู้ผู้ผู้สบายดีเด้อพี่น้อง
ตุจ่าปลาลุงไว้ตุจ่าปลาลุงไว้ ผู้มิกี้ผู้หันหน้าให้ผู้ หน้าไว้ไว้ตุจ่าปลาลุงผู้ผู้ไผ่ผู้ผู้เบิ่งดู
ว่าสิกินข้าวว่าเมาข้าวต้มตัดก่อน
ตุจ่า ตุจ่าไว้
ที่แล้วจะเผาลงมาวางไว้เทียง
ตุจ่า แล้วมาให้กิน
ใช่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 
เอาพี่น้องลงมือ กินตะเว้นเนี่ยพี่น้องเพราะว่าไฟกับ บ่มีเนี่ยเนาะเพราะว่าไฟก็ต้องได้ต่อออกมาพี่น้อง
เว้นจากวันยากต่อไป
กินตะเว้นเนี่ย
ลูกอ่ะกินปลานี่นี่นี่ปิ้งปลา โอ้ยมิวกี้ฮักกะสะผมอย่า ผมเข้าปากกูจัง ไปฮักกะวีผมให้อย่ากินนี่โดน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ หาบุกินซ้ำ
อืม
นี่แหละอยากกินปลาแต่พ่อมีปลานี่ก็
เอา
เห็นข้าวต้มขนมเลยกินแต่ข้าวต้มขนมนี่
เอาน้ำข้าวเจ้าครับขนม
มันยังมันอันใส่ พุงมันเนาะ พัดพักผัดบริหุงข้าว อย่ากัดลิ้นไปเลยเลยไหม กัดแล้วบุกินค่ะ นี่อันนี้อ่ะ มาแล้วนอนเผากำ พอเลยลูกข้าวต้มพอพอ กินข้าวสักก่อน นี่ใช่นี่ใช่นี่ กัดแล้วบุกินค่ะบ่ต้องกินนะข้าวต้ม แม่ป้อนปิ้งปลามะ
อืม
เอ้ยเจ้าอยากกินน้ำต้มอันนี้บ่ลูก
อืมจำต้มจำต้มป้อนเออ
อ่ะแคบแคบแคบ แคบอืมแคบบ่ลูกโอ้ว่าหาอย่างมามุกผมให้ลูกก่อน
อยากกินต้มอยากกินต้ม
เออกินเลยลูกกินเลย กินแล้วช่วยหน้าล้างมือคน อีหลามากินตามต้มบ่ลูกอ่ะ อ่ะ กัดเลย เก่ง
น้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้ม
อืม
อืม
น้ำจิ้ม
อืม
แม่บ่ได้หรอกลูก
กินนี่อย่ากินเล็ดมันเอ็นมันเนี่ยเอาอันไหนมัน
ข้าวตู้เย็นเนาะมื้อเช้ากินกับข้าวเจ้า
นี่เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยมาให้พ่อมา เออมาให้พ่อมาตัวนะ มามา อย่าลิ้นมา มาให้พ่อมา อืม
กี่กันหนังหันลังค่ะ นี่หน่อยกินได้ดีเด้อ จำอันนี้เฮ้ยเอ้ย
มาหา
ไปจ้ำเจียวพี่ใหญ่เจ้ากินได้นี่
อืม บอกว่ามันแสบมือ
โอ้ยมันแสบมือจะจ้ำแจ่วมะเขือได้ลูกนี่นะ
พอลูกพอ
พอบ่จ้ำบ่จ้ำเด้อแจ่วมะพริกได้นี่มันเผ็ดลูกตัวนี้มันเผ็ด
อืม
น้ำ
จ้ำแจ่วเพี้ยเอาแสบมือ
บ้าง
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเขสาดแม่
เนี่ย
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
เลี้ยงเขสาดเต็มอยู่พี่น้องเลย ต้องกินข้าวโอ้ยนางเพิ่นเอาไปกองอยู่ลูก
เบ๊
ยามาสิกิน
มามา
อืมอืมอืม ยามาสิกินให้
บริเล่นบริเล่นเฮ้ เอาไปดิเอาไหม
โอ้ยบุวิทย์จะอาบน้ำใหม่ดอกเต็มมืดแข้งขาแขนค่ะ
ปลาบ่
กินปลาพี่กินปลาพี่น้อย อืมแกง จ้ำว่าน้ำต้ม จ้ำว่าน้ำต้มอ่ะน้ำต้มแซ่บๆ เนื้อปลาบสดบ่เมื่อกี้บุกิน
อยากมีอะไรมันอยากอะไร
ปลาซื้อมาแต่ตลาดมันอยากแบบมีกลิ่นจังหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย
กินมันอยากอ๋ออ่ะ
ถ้าปลานิดหน่อยสดๆเอามาแต่น้องเมื่อกี้โคตรหมักเลย อ่ะกินน้ำต้มนี่น้ำต้มน้ำต้มเครื่องในงัว
เบ้า
อืม
ว้าว เบิ้งไปหายางมาหุบผมลูกก่อนนะ
เบ้า เบ้า
ให้มันจ้ำมันแสบมือไว้เลยค่ะชูแข่งค่ะ เสื่อนเปลี่ยนใหม่มาเลยโหดน้ำให้ใหม่
บริเล่นบริเล่นบริเล่น
โหดน้ำเนี่ยนี่ให้ใหม่กินแล้วนะทอดแต่บริษัทหัวก็พอ
อืม เอาเอาเอาลิ้นเห็นมั้ย
ไปหายางหุบผมค่ะ ล้างมือไปหายางก่อน
เฮ้เฮ้
ป้อนลูกมันน้ำต้ม
นี่แหละกินตัวใดกินตัวใด ตัวนี้
เออ
เอออืม อืม
เอายางติ้วมัดผมก่อน
กินข้าว อยากจำเอง
เบ๊
อืมอ้าวข้าวเนี่ย บีเอาบีเอา เผ็ดได้ฮะ
แสบมือนะมันเคยใช้อาบมือเดี๋ยวก่อนค่ะ
อืม โอ้ยอาบน้ำใหม่เดี๋ยวแท้
อาบใหม่แล้วไปใช้มาแม่ฮุบผมเห็นไหม อาบน้ำใหม่แล้วทอดแต่บริษัทหัวใหม่ฮะ แก้เสื้อผ้าให้มันอาบใหม่ผ้าขาห้องใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนให้
บาดนาต้องกินข้าวก่อนนะอาบน้ำ
ไอ้เพิร์ดมันอ้าวมันนี่มันผัดลิ่นฟองนั่นดิ มันเปื้อนแห้งเลยอาบมันไปเลยเอาไว้กินบ่เข่า
ทุกจ่าไว้ทุกจ่าปลาลุงไว้
จ้าปลาลุงเอาไว้จ้าจ้าปลาลุงนั่งลง นั่งลงเอ้ยดีๆเขามาเก็บขนม กินตัวใดไหลกินตัวใดชี้ดู กินข้าวต้มก็ยังกินข้าวต้มก็ยัง
นั่งลงนั่งลง
ข้าวต้มตัดข้าวต้มหัวงอก
ต้มนี่ต้มนี่นี่
อืมข้าวต้มใหญ่พี่ลูกอ่ะ
อืม
ต้มนี่ที่
อ่ะด้าอ่ะด้า
เอ๊ะ
พี่มาละ นอนเผาตุ้มมุงเอานี่อ่ะ อ่ะข้าวต้มก็กินอะไรก็บอกกัดคายกัดคายถิ่มเสียของ
กินลิ้นนะ
นี่อ่ะ ใช่นี่ลูกใช่นี่
อืมอืมอืม
โอ้ยลูกกันเนาะ
ไปหายไปหาย
เอาข้าวเอาข้าวจ้ำน้ำต้มบ่ลูก
เอาเข้า
นั่งทานก็ได้ได้ไหมเอาให้
บัดมีแนวกินผัดบกินได้พี่น้องบัดบ่มีผัด
บัดบุมีผัดยาเมื่อกี้
จ้ำซอสก็กิน
จำซ้อนเมื่อกี้ก็กินบัดบุมีดิ
อืม
โอ้ นั่งลงเออจ้าจ้าปลาลุง จ้าปลาลุงเอาไว้ ทูจ้าปลาลุง อืมเอาข้าว เขาจะจ้ำกินเองคนน้ำต้มลูกอ่ะ
อืมจ้ำกิน
จ้ำกินเองพี่น้อง
อืมเก่ง
โอ้ยเก่งอะไรนี่เนาะจ้ำกินข้าวเองอือ
อืม
อือโอ้
อืม
เห็นปลาลุงเบิ่ง
ก้มลงก้มลงเออ
อันนี้มาจ้ำกินอีกเลยเห็ดเป็นคำข่าวน้อยๆคนจ้ำเอง น้ำต้มน้ำต้มเครื่องในงัว เอาไว้ไว้ อันนี้นี่ มาจ้ำอีกไว้จ้ำกินโชว์ปลาลุงมาไว้ ลูกพี่ มาไหมลูก มาจ้ำกินโชว์ปลาลุงมาไว้ไว้ไว้ มาเลยไปเล่นน้ำเหรอ ไปหาลิ้นรถถีบแล้ว
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
หมดละ เดี๋ยวจะกินด้วยละ
พวกผัดพวกทอดเนี่ยต้องกินกับข้าวเจ้าพี่น้อง
อืม
กินกับข้าวเหนียวบ่เข้ากัน
ยกคุณดาว
อื่นเช้าจะหุงข้าวกินจำอะไร เอาออกได้ปะลูก
เอาได้ เอาได้เอาได้
ออกมาได้
เอาได้ดีไหม
กินตะเวนตะเวนเนี่ยพี่น้อง
ออกได้
เอาได้ดีไหม
คำมากกับยุ่งเนาะยุ่งลาย
จ้า
มันขำมันมืดยุ่งกระไรแบบแบบ มือใจว่างๆกินตะเวนเนาะ
คนยก คน ยกสิบยกสิบดีไหม
เราถีบกี่ไซส์ มันเริ่มกินข้าวแล้ว ปลามันบดสดมันไม่กินตุๆเลย
มาไปกินเองไหม
เอาหัวปลาให้มาก่อน
อ่ะจ้ำจ้ำจ้ำเอาข้าวจ้ำมา
เอาได้ ตัวข้าวมันสดมาแล้ว
ไปเอา
ดีอ่ะ ได้อ่ะ
อ่ะมาจ้ำไว้จ้ำไว้ ทุจ้านะแม่ทุจ้าปลาลุงสองมือสองมือ ในสองมือทุจ้าไว้
เอาเหยียบขนมหมุนหมดแล้ว
เอาข้าวมาจ้ำจ้ำแม่ จ้ำกิน
จ้ำจ้ำ
อืม อืมกินอืมเก่ง เฮ้ย ผมดู อืม
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บยังลูก
เจ็บ
เมื่อกี้เจ็บยัง
เจ็บเจ็บ
เจ็บมือ ยังเจ็บมือ เอามาจ้ำอีกไว้จ้ำจ้ำ
อ่ะจ้ำเนี่ยอ่ะเข้าเลยอ่ะจ้ำไหม อืม
เอากินโชว์ไปลุงเออ
อืม
อืมกินเลยลูกอืม
No.
ตัวนี้มันเผ็ดอย่าจ้ำเด้อตัวนี้เด้อมันแสบเด้อ เอาตอนป้อนป้อนแม่ อ้าว
อืม
เอาเอาเริ่มมือ จะกินขนมแล้ว
อืม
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 อยากไปลิ่นน้ำกระเจ้ากินแล้วอยากไปลิ่น เห็นอีเบะมาอยากไปลิ่นอีเบะเพิ่นน้ำจะได้
แล้วเข้ามา
อืม เขามากินมารับชาม เดี๋ยวมันออกมาหน้าคำมืดพูดแล้วพอ ปันนี้หมดหลักชามเขาเนาะ อ้าวบักบักบักเกอร์บ่ได้มาบ่ได้กินบักเกอร์พี่น้อง
บ่เคยเข้ามาบ่เคยเข้ามา
เคยอยู่บักเกอร์
อืม
แต่ว่ามันนั่งเผาอยู่กูเด้
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะ
ต้องคางอีกเลย คางมันแห้งเลย
ที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิมีรายได้เล็กน้อยเข้ามาสู่ครอบครัวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีไว้ทุจ้า
สบายดีสบายดีจ้า ปุกกี้ สบายดีจ้าปลาลุงจ้าจ้าไว้จ้าจ้างามไว้
ทุจ้าทุจ้าทุจ้าไว้
บ่สนใจหันหลังกินขนมเฉยแล้วผม
แล้ว